We will do later. So record for me.
Yeah.
คือ
ใช่
ตอนนี้มีคนอัดคลิปให้แล้ว อันเนี้ยอร่อยแน่นอน ไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่างบ้านเรา
ไก่ย่าง <laughs>
<laughs> Yeah, same same in Thailand. อร่อยชัวร์ And this one is มันเป็นมันฝรั่ง มันฝรั่ง For me. And for the last one. จานสุดท้าย จานสุดท้าย เขาบอกว่ามันเป็นสลัด อ่ะ มาชิมสลัด With this อันนี้เป็นน้ำสลัด Babe, was it tomato, cucumber แตงกวามะเขือเทศ And this one.
Mint.
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ This one soy.
Yeah.
แล้วก็ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองแล้วก็ olive
Mm-hmm.
แล้วก็ olive คือปีนัทไม่กินเลย คือกินแค่มะเขือเทศ <laughs> So ดูลักษณะแล้วอร่อยไหมล่ะ มันเปรี้ยวอ่ะ Sour. มันเป็นน้ำสลัดที่เปรี้ยว เปรี้ยวอ่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ แต่ก็อร่อย <laughs> โอเค So babe, yeah, so all this food อร่อยอยู่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าราคาก็แรงด้วย ราคาแรงอยู่หมดเนี่ย ถือว่าเป็น big meal เลย Yeah.
Done.
So yeah, done.